กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อย รวมตัวคัดค้านกองสลาก หรือโควต้าลอตเตอรี่ค่ะ
กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอแม่สอดได้นัดหมายกันบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดประมาณเกือบหนึ่งร้อยคน เพื่อเรียกร้องและหารือต่อนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลในอำเภอแม่สอดว่าขอเรียกร้องให้ทบทวนการยกเลิกบัญชีผู้ลงทะเบียนสลากเสรีหรือโควต้าหวยรัฐบาลหลังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ประกาศยกเลิกบัตรกดเสรีทั้งหมดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาและจะเปิดรับสมัครใหม่ซึ่งแนวทางดังกล่าวทางกลุ่มผู้ค้าสลากที่ได้รับการจัดสรรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เห็นว่าจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนเพราะส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ารายย่อยตัวจริงและหากมีการรับสมัครใหม่พวกเขาอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์อีกครั้งจนทำให้ต้องตกงานดังนั้น จึงขอให้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทบทวนการออกมาตรการดังกล่าวและเปลี่ยนเป็นการตรวจสอบสถานะของผู้ค้าสลากเป็นรายบุคคลหากผู้ใดไม่เข้าเงื่อนไขก็ให้พิจารณาตัดสิทธิ์เป็นรายๆต่อไป นางยุพาตุ้ยจำวงหนึ่งในแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มาร่วมเรียกร้องกล่าวว่าพวกเราเป็นผู้ที่ได้รับโควต้าหวยรัฐบาลที่เป็นประชาชนจริงๆวันนี้มาขอเรียกร้องสิทธิ์เนื่องจากว่าไม่ได้รับความยุติธรรมพวกตนเห็นว่าหากจะตรวจสอบก็ควรจะดำเนินการทั้งหมดไม่ควรยกเลิกสิทธิเฉพาะกลุ่มโดยเฉพาะการยกเลิกกับผู้ค้าตัวจริงอย่างพวกตนที่เป็นประชาชนได้รับโควต้ามากว่า ห้าถึงเจ็ด ปีเพื่อนำมาขายตามราคาที่กำหนดขณะที่ปัญหาหวยรัฐบาลราคาแพงเกินกำหนดเกิดมาจากคนที่ไม่ใช่ผู้ค้าตัวจริงแต่ได้โควต้ามาและกลายเป็นยี่ปั๊วเพราะไม่มีเวลาขายเองได้เนื่องจากต้องทำงานส่วนตัวจึงนำหวยมาขายต่อให้บุคคลที่สามส่งผลทำให้ต้นทุนสูงเป็นใบละ เก้าสิบสี่ บาทและต้องขายตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปดังนั้นจึงขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ยกเลิกมาตรการนี้ไปก่อนเพราะแม้ประกาศจะดำเนินการในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่พวกตนก็ปรับตัวไม่ได้เนื่องจากไม่มีอาชีพอื่นรองรับผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากนั้นทางนายอำเภอแม่สอดได้แนะนำวิธีการในการยื่นหนังสือเรียกร้องพร้อมลงลายมือชื่อของผู้ชุมนุมทั้งหมดต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่สอดอีกครั้งซึ่งผลของการเรียกร้องในครั้งนี้ เป็นที่พึงพอใจและได้รับความชัดเจนจากกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอแม่สอดเป็นอย่างมาก